สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมบนมือถือนะครับเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับตรงนี้เป็นเพียงตัวอย่างสำหรับการเล่นเกมบนมือถือนะครับสำหรับใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้นะครับผมก็มีแอปใหม่นะครับในส่วนของการหาเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet นะครับสามารถทำแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับผมมีชื่อว่า Happy Fruit นะครับผมเป็นแอปเล่นเกมบนมือถือ Android นะครับไม่สามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือ iOS นะครับผมเล่นได้เพียงแค่ Android เท่านั้นนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการใช้งานกันนะครับว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับผมแอปนี้สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store นะครับหรือจะกดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้เนาะผมจะปักหมุดลิงก์การดาวน์โหลดไว้ให้นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเมื่อเราเข้ามาในส่วนของแอปนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับซึ่งทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำวิธีการเล่นให้เราดูนะครับว่ามันต้องเล่นแบบไหนอย่างไรนะครับซึ่งผมก็ดาวน์โหลดมาเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะครับเพราะว่าก็มีเพื่อนๆนะครับแนะนำผมมาเช่นเดียวกันนะครับให้เรากดคำว่าเริ่มต้นตรงนี้เลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับผมก็ให้เราเล่นได้เลยนะครับผมตามเมื่อกี้ที่เขาบอกเลยนะว่าให้เราเล่นแบบไหนเนาะโอเคนะครับเราก็เล่นไปนะครับจากนั้นเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เรากดไปที่ด้านบนขวานะครับผมเราก็กดไปตามที่เขาบอกเลยนะครับจากนั้นนะครับผมมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมเป็นรางวัลมือใหม่นะครับเพียงแค่เราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยไม่ต้องสมัครเข้ามาใช้งานปุ๊บก็สามารถทำการถอนเงินเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet ได้เลยนะครับให้เราทำการกดถอนเงินนะครับผมจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรานะครับใส่ในส่วนของเบอร์ Truemoney Wallet นะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินนะครับหรือว่าการถอนเงินเข้าไปยัง Truemoney Wallet นั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีแอป Truemoney Wallet นะครับก็ไปสมัครกันได้เนาะดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store หรือว่า App Store นะครับบนมือถือของเพื่อนๆเลยนะครับวิธีการสมัครของแอป Truemoney Wallet เนี่ยก็สามารถไปดูวิธีการใน YouTube ได้เนาะมีคนสอนค่อนข้างเยอะเลยนะครับการใส่เบอร์ Wallet ตรงนี้เนี่ยคุณอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับถ้าคุณใส่ผิดคุณจะไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะว่ามันจะใส่ได้เพียงแค่ครั้งเดียวและมันก็จะบันทึกไว้ให้เราเลยทันทีนะครับอย่าใส่ผิดเด็ดขาดนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเราใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ตรวจสอบเบอร์ของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับตรวจสอบอ่าซ้ำสักสองสามครั้งเลยนะครับว่ามันถูกต้องทุกตัวนะครับอย่าให้มันผิดนะจากนั้นก็กดโอเคนะครับผมอ่ากดโอเคเข้าไปเลยนะครับเมื่อเรากดโอเคมาแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นอ่าในส่วนของการถอนเนาะก็ให้เรากดถอนไปเลยนะครับผมโอเคนะครับผมเรามาดูในส่วนของขั้นตอนต่อไปนะครับตัวนี้ก็ก็จะแนะนำในส่วนของการใช้งานนะครับดูโฆษณามากขึ้นและถอนเงินมากขึ้นในทุกในในวันพรุ่งนี้นะครับอ่ะเราก็กดไปนะครับตรงนี้เนี่ยเขาแนะนำให้เรากดถอนเนาะเราก็กดตามที่เขาให้กดเลยนะครับเมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมก็ให้เราทำการกดถอนได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้ทำการถอนเงินเรียบร้อยนะครับก็กากบาทปิดไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ กดตกลงนะครับผมอ่ากดตกลงไปเลยนะครับโอเคนะครับผมเมื่อเรากดตกลงมาแล้วนะครับผมในส่วนของเมนูต่างๆนะครับจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้เลยนะครับเห็นนะอันแรกนะครับอันที่สองนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับผมซึ่งเขาก็แนะนำวิธีการเล่นให้เราดูนะครับโดยการกดตามที่เขาบอกเลยเนาะแล้วก็กดไปนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับผมเล่นง่ายนะเล่นไม่ยากนะครับผมอ่าเมื่อเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราขึ้นข้อความแบบนี้คืออะไรนะครับข้อความตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของกิจกรรมนะครับอ่าเราก็กดตามที่เขาให้กดไปเลยเนาะในส่วนของกิจกรรมตรงนี้นะครับผมจะเป็นกิจกรรมทั้งหมดเจ็ดวันนะครับจะได้รับเงินมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับก็จะมีภารกิจให้เราเล่นนะครับก็คือการเล่นเกมนะครับตามวันที่เขากำหนดเนาะว่าเล่นเกมกี่นาทีนะครับแล้วก็ดูโฆษณาเท่าไหร่นะครับในส่วนของวันที่หกแล้วก็วันที่เจ็ดนะครับเขาจะให้เราแนะนำเพื่อนด้วยเนาะสำหรับใครที่แนะนำเพื่อนไม่เก่งนะครับก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันต้องแนะนำเพื่อนด้วยนะครับแล้วก็จะมีการดูโฆษณามากขึ้นนะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะภารกิจมันยากมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเนาะอย่างเช่นวันที่หนึ่งเนี่ยเล่นเกมยี่สิบนาทีนะครับแล้วก็ดูโฆษณาสิบห้าครั้งนะครับวันที่สองนะครับเล่นเกมห้าสิบนาทีดูโฆษณาสามสิบครั้งนะครับอันนี้ก็จะเหมือนกับแอป Happy สองศูนย์สี่แปดเนาะภารกิจเหมือนกันนะครับผมเป็นการเล่นเกมนั่นเองเนาะใครที่เคยทำในส่วนของ Happy สองศูนย์สี่แปดมาแล้วเนี่ยก็น่าจะพอทราบนะครับในส่วนของภารกิจนะเพราะว่าแอปของค่ายนี้เนี่ยก็ภารกิจเนี่ยก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับค่อนข้างยากนะครับผมเราก็สามารถเล่นได้นะเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันจะมีวงล้อให้เราหมุนนะครับเราก็เล่นไปนะครับผมเก็บสะสมเพชรก็ได้เนาะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดกล่องจากการดูโฆษณาหรือว่าดูวิดีโอเพื่อที่จะรับในส่วนของเพชรเนาะในส่วนของเพชรนะครับเราสามารถเอาเพชรเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะทำการเปิดกล่องเพื่อรับเพชรก็ได้หรือว่าไม่ดูก็ได้เนาะไม่ดูเนี่ยเราจะไม่ได้รับเพชรนะเราจะต้องดูวิดีโอถึงเราจะได้รับเพชรนะครับตรงนี้นะครับผมเขาแนะนำให้เรากดไปที่ด้านบนตรงนี้นะเราก็กดเข้าไปนะครับเราก็กดตามนะครับตรงนี้จะแนะนำให้เราเชิญเพื่อนเนาะวิธีการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็กดเข้ามานะครับแล้วเราก็กดส่งไปยังช่องทางต่างๆได้เลยจะเป็น Messenger Facebook นะครับหรือว่า Twitter นะครับ Instagram ไลน์ นะครับหรือใครต้องการรับเป็นลิงก์เนี่ยเราก็ส่งเข้าไปที่ Messenger หรือว่า ไลน์ Chat ของเรานะครับแล้วเราก็ไปคัดลอกลิงก์มาแล้วก็เอาไปโพสต์ตามช่องทางต่างๆได้เลยนะครับขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลด้วยเนาะว่าคุณจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับผมสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถทำเงินได้เพิ่มเติมนะครับเราจะได้รับ หนึ่งจุดห้า สตางค์นะครับที่เป็นค่าเงินบาทไทยเนาะถ้าเราไปแนะนำเพื่อนหนึ่งคนเราก็จะได้รับหนึ่งบาทจุดห้าสตางค์นะครับก็สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมหรือใครไม่แนะนำก็ได้เนาะเราสามารถเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับพอเราเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยก็เก็บสะสมเพชรนะครับเอาเพชรเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินนั่นเองนะครับผมอ่ากดตกลงไปเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพชรนะครับเห็นไหมนี่ฮะเราสามารถเอาเพชรตรงนี้มาแลกเปลี่ยนได้นะครับสำหรับเพชรนะครับก็ให้เรากดไปที่รูปกระเป๋านะครับผมกดมาที่รูปกระเป๋าเนาะตรงนี้จะมีการแลกเปลี่ยนนะครับมี หนึ่งพันห้าร้อย บาท สามพัน นะครับ หกพัน นะครับผม เก้า พัน นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วก็ สามหมื่น นะครับผมตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันต้องเก็บเพชรเองนะครับซึ่งเพชรเนี่ยเราไม่สามารถไปแนะนำเพื่อนแล้วเราจะได้รับเพชรมาเนาะการแนะนำเพื่อนเราจะได้เป็นค่าเงินบาทเลยนะครับในส่วนของเพชรเนี่ยเราจะต้องทำการเล่นเกมแล้วก็เก็บสะสมเองนะครับซึ่งการที่เราจะใช้เพชรแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะครับมันค่อนข้างที่จะใช้เพชรเยอะมากๆนะครับอย่างเช่น หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยคุณจะต้องมีเพชรประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เพชรเลยนะครับถึงจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมโอเคนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมยกตัวอย่างจากการดูในส่วนของกล่องของขวัญนะครับแล้วก็รับเพชรมานะครับผมได้เพชรมาที่ เก้าสิบสามจุดเจ็ดแปด เพชรนะครับกดรับรางวัลไปเนาะแล้วเราก็มากดดูที่เพชรด้านบนตรงนี้ได้นะครับผมกดเข้าไปนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นเงินบาทไทยอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม สตางค์เองนะครับซึ่งยังไม่ถึงหนึ่งบาทเลยนะครับถ้าจะเป็นหนึ่งบาทเนี่ยคุณจะต้องมีหนึ่งร้อยเพชรนะครับก็คือจะเป็นเงินหนึ่งบาทแล้วก็ถ้า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนี่ยก็ลองคำนวณดูนะครับว่าต้องใช้กี่เพชรนะครับผมค่อนข้างที่จะยากที่จะถอนเงินตรงหน้านี้นะครับสำหรับใครที่ต้องการอยากจะได้เงินเร็วขึ้นเนี่ยก็ต้องไปแนะนำเพื่อนเพิ่มเติมเนาะถึงมันจะได้รับเงินเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีโบนัสนะครับเป็นโบนัสประจำวันนะครับเมื่อเราเข้าใช้งานแอปทุกวันเนี่ยเราก็สามารถถอนเงินได้เลยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทไทยนะครับเข้าในส่วนของ Truemoney Wallet เนาะอันนี้ได้เงินจริงแน่นอนนะครับผมสำหรับตรงนี้นะครับผมก็เป็นยอดเงินที่เราเข้าใช้งานตอนเริ่มต้นนะครับก็ได้เข้ามาเรียบร้อยละประมาณห้านาทีนะครับเงินก็ได้เข้าตรงหน้านี้มานะครับผมเล่นแล้วได้เงินจริงแน่นอนนะครับในส่วนของแอปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้งานเนี่ยก็ไปดาวน์โหลดมาใช้งานกันได้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวมีแอปใหม่ผมจะลงไว้ให้อีกนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ